ทุกคนบอกว่าพระวจนะคำมีฤทธิ์เดช แต่วันนี้ยินดีจะบอกว่าไม่มีค่ะ ไม่มีเลย พระวจนะคำจะไม่มีฤทธิ์เดชอะไรในชีวิตคุณเลย จนกว่าคุณจะเชื่อฟัง เลเวลแรกของการรับพระวจนะคำโดยความเชื่อ คุณจะได้รับพระปัญญา คุณจะมีความเข้าใจในพระวจนะคำนั้น และผีร้ายวิญญาณชั่วตัวเล็กๆ โดยความเข้าใจนั้น จะช่วยชีวิตคุณให้หลุดพ้นได้ อีกเลเวลหนึ่งของการรับพระวจนะคำของพระเจ้า นั่นคือคุณจะต้องเชื่อฟังและทำตาม ยินยอมรับพระวจนะคำของพระเจ้า ปฏิเสธเนื้อหนังตัวเอง ปฏิเสธความต้องการและความรู้สึกของตัวเอง ให้พระวจนะคำของพระเจ้าเป็นกฎหมายสูงสุดในชีวิตของคุณ นั่นคือวิธีเดียวที่ฤทธานุภาพจะมาถึงคุณและเกิดประโยชน์สูงสุดโดยทางพระวจนะคำ แต่หากคุณไม่เชื่อฟังไม่ทำตาม คุณอ่านโดยไร้ความเชื่อ พระวจนะคำนั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไรในชีวิตคุณเลย พระเจ้าไม่ได้กำลังตามหาคนที่เก่ง แต่พระองค์กำลังแสวงหาผู้ที่เชื่อฟังจนถึงที่สุด ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะ